ไปไหนอะทำเอ้ย บนล่ม นี่แหละทางเข้าบ้านพี่น้อง เป็นเหลี่ยมอันหลอดนี่ เป็นรูปหัวใจเลยนี่ <laughs> เป็นรูปหยดน้ำ โอ้ยมันก็เป็นออดหลอดออดหลอด ตรงไปถนนใหญ่โน่นโอ้ย แต่แม่นลี่อยู่คักได้เหี่ยวนี่ พุ่นเพื่อนบ้านอยู่ถนนพุ่นเพื่อนบ้าน นี่น้ำข่อยมองทางออดหลอดนี่แล้วก็มองไอ้ซีกนั่นนะ ซีกซ้ายนี่ซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวา ก็ยาวไปถึงถนนใหญ่พูนพุ่นนะพี่น้องมันสิไหลมาทางด้านขวาพี่ เออ ไม่มานะลูกไม่มานะ มันอยากมาหาข่อยพี่น้องมา หืม จ้าลูก ไปดูวัวกับไอ้ทำดีกว่าเว้ย ไปดูวัวกับไอ้ทำดีกว่าเว้ย ไอ้ทำมาดูวัวทำลูก เมียวเมียว เมียวเมียวอ้วนเลยไอ้ทำน่ะกินเยอะอ้วน อ้วนบึ้งเลย ปูนพุนวัว แม่ป้าคอยว่าอันท้ายงัวใกล้ๆเนี่ยมันไปใกล้บ่ได้ดอกพี่น้อง มันหกแม่ป้าเอ้ยงัวนั่น ไกลโพด มองนี่ก็บ่แม่นปลอดภัยได้น่ะเป็นหนามได้แม่ป้าเอ้ยหนามหนาม หนามมองนี่ บ่ มึงสิย่างเข้าไปเบิ่งกันเด้อ บ่ได้ใส่อีบูทซ้ำเด้นี่เพราะนั้นมันมีแต่หนามแบบ หนามไอ้หนามไปตาสร้างหนามแม่ป้าอู้ทางขาข่อย แค่ว่าทางนอนั่นข่อยเห็นบ่นี่ นี่หนามเนี่ยยังสิแม่ป้าแหลมคมกริบเลยจะมันต้นอีหยังดอก เขาบ่รู้จักชื่อมัน เฮ้ย นั่นมองงัวยางพะโวพะเวอยู่นั่นล่ะมองขาวๆนั่นล่ะแดนกันนั่นล่ะ แดนข่อยพุ่นน่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆสองต้น น้ำ บ่เห็นดอกงัวจ้ะ แต่สิมาเฮ็ดฮั้วอัน ข่อยยังมาบ่ได้เลาะนี่ นี่ข่อยก็เอ็นโยนอันนี้มานั่นแหละนี่ โยนต้นไม้ตัดมาแล้วข่อยก็มาถิ่มเหือนี่ จริงๆแล้วมันต้องไปเฮ็ดหม่องพุ้น เห็นบ่ หม่องนั่นหม่องแดนเขานั่นละนั่น หม่องไม้ขาวๆนั่นพี่น้อง สักจะลอกจักแลกนั่นเห็นบ่นั่น นั่น นั่น บ่นั่น สักเรียงลายสายนั่นล่ะแดนข่อยพุ้น ก็หม่องขาวๆน้อยๆหม่องหั่นน่ะก็เป็นทางสาธารณะ นี่แดนข่อยสิเลยต้นไม้ไปอีกจักหน้อยหั่นน่ะ แล้วก็ยาวขึ้นไปทางพุ้น ทางถนนพุ้นเด้อพุ้นน่ะ หม่องแดนอ้อยอพุ้น ถนนมันสิอยู่ทางพุ้นเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นพี้ ทางพี้ แล้วมันก็สิเลี้ยวมาพี้ อู้ เลี้ยวพะเวอร์พะเวอร์ไปทางสนามบินพุ้นน่ะ สนามบิน เลยหม่องแดงๆว่าซั่น ก็สิอ้อมมาจั่งซี้ พุ้นน่ะ งัวเขาคงน่องแข็งแน่งอยู่เว้ย นอนบักเขิกอยู่ มื้อนี้ก็อัน แมวข่อยตายพี่น้อง ก็เป็นวันที่ครอบครัวสูญเสียไปอีกหนึ่งชีวิตเนาะพี่น้อง ตายซุปี ตามอายุขัยเขานั่นแหละ เขา 19 ปีพุ้นน่ะ สุขภาพดี ถือว่าสุขภาพดี แต่ว่ากว่าจะสุขภาพดีต้องพาไปหาหมอตลอดนั่นแหละ แบบว่าไปเช็คร่างกาย เลือดออกนิดๆหน่อยๆ หรือว่าเขาเป็นช่องท้องอะไรเนี่ย ก็พาไปตรวจตัวนี้ มันก็ไม่เจออะไร นึกว่าเป็นมะเร็งก็ไม่ใช่ มันเป็นแค่ถุงน้ำ ถุงน้ำในช่องท้อง แต่ว่าก็หายเองนะ เขาให้ฉีดยาแล้วก็เอายามาให้กิน มันก็หายไปเอง แล้วทีนี้ก็มาปีที่แล้วก็ปกติ พอปีนี้แกก็แก่มาก แกไม่เดินไม่ไหว แกก็ไปแล้วพี่น้อง ไปอย่างสงบเด้อ บ่ได้ไปฉีดยา บ่ได้เฮ็ดหยัง เขาก็ไปอย่างสงบของเขา ตัวผอมยังแต่กระดูก บัดนี้ไอ้แมวแก่ปกติเขาจะมีประมาณหกตัวเนาะ เขาก็ไปแล้วห้า เหลือตัวสุดท้ายทีนี้ เหลือแมวดำตัวสุดท้ายที่เขารักมากนะ ที่เขาเลี้ยงมากับแก มันน่าจะถึง 20 ปีอยู่ดอกแมวตัวนี้อะ ขอให้ถึงนะ 20 ปี อีกปีหน้าก็ถึง 20 แล้ว แมวดำตัวนั้นนะ ก็สู้ไม่ดีเท่าไหร่หรอก มันก็มีแมวป่วยสองตัว ก็เหลือเขาตัวสุดท้าย แล้วนอกนั้นก็เหลือแต่แบบเบบีน่ะพี่น้อง อ้าว ทำ อย่าทำแม่ มันก็มีแมวแบบเกิดใหม่น่ะ มีพวกเกิดใหม่ที่ว่าเราเอามาเลี้ยงแมวจรนั่นแหละ มีแต่พวกเกิดใหม่เด้อ บัดนี้พี่น้องเต็มเลย มีแต่พวกเกิดใหม่ทั้งนั้น เยอะ พวกแก่ๆก็เหลือตัวเดียวทีนี้ ก็เลี้ยงกันไปจนชีวิตจะหาไม่นั่นแหละไม่รู้คนหรือแมวก็จะไปก่อนกัน ก็เลี้ยงกันไปทำมันมากอดขาน่ะพี่น้องคอยต้องใส่กางเกงสองสั้น เดี๋ยวต้องไปล้างแอลกอฮอล์แล้วเขาจับเราไม่รู้ขวนหรือเปล่าแสบนิดนึง เพราะเขาเป็นแมวจรเขาไม่ได้รับวัคซีนเนาะเราต้องไป <coughs> ป้องกันตัวเราเองด้วยทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรทำ <laughs> <laughs> ตามมาตลอดเลยดูสิ ตามแม่ตลอดเลยนะ <laughs> ตามมาตลอดเลยวันนี้โอ้หมอนี่แม่คือหูเถอะวะ กินข้าวแล้วครับแม่เอาข้าวให้ผมกินแล้ว ไม่ต้องเกาะนะไม่ต้องเกาะนะ โอ้ต้นนี่มันก็ตายแล้วตัวนี่วะ บังเอาตีนถีบปะนะท่าออกด้วยทอง แหมมาทำไมนะแจ็ค เฮ้ย เอ้ยโอ้ยขอยกระสิล่มหัวซักตาย ไปนั่นเลยไม่ต้องมาเลย ปิ๊บปิ๊บนะปิ๊บปิ๊บนะไม่ต้องมาลูก ไปหาจอดแล้วไปหาจอดเลย ไปเลยไปหาจอดเลย ไปหาจอดเลยไปเลย บ่ได้เด้หวงแม่น่ะ เว้ยพูดได้มาไก่แม่น่ะหวง ตีหน้าเลยนี่ตีหน้ามันเลยนี่ ตีหน้า ตีหน้ามันเลย อย่า เงา ไปเลยไปหลบเลยเรียบร้อยแล้วทำหลบเลยไอ้แจ็คมันเป็นเด็กไม่ดี ไปหลบเลย พ่อเอิญกลับแล้ว <laughs> พี่ออกมาแล้วพี่ พี่ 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 พ่อปล่อยออกมาแล้วพี่เออบักแจก ตั้งเลยนะ นี่นั่นแหละ มันก็อยากมาหาข่อยพี่น้อง ไม่ต้องมาเลย พุ่นน่ะ งัวคือฮ้องบูบูอยู่พุ่น ไปดูดุนหมอหมออยู่พุ่นน่ะ ไปเร็ว ไปดูหมอหมอเด้อ หมอหมอ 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 เนี่ยอากาศหนาวอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ถึง บ่อันนี้ปานใด แต่ว่าก็ไอ้นั่นอยู่ เขาเรียกอะไรล่ะ แข็งอยู่ อากาศแบบพื้นดินน่ะนะ แข็งอยู่ดอก แต่ว่ามันก็ยังแบบลมวีวีมา ก็ยังบ่ถึงขั้นกับไอ้หิมะสิตก แต่ว่าหั่นน้ำนอกบ้านนี่ก็แข็งคือเก่าพี่น้อง แข็ง ฟีดคือเก่า มือเฮานี่